Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break a thousand.
สวัสดีครับ พวกผม OAR Racing ครับ วันนี้มีโปรเจกต์ใหม่ว่าจะมาปั้น รถเก๋ง นะครับ มันที่จริงมันก็ขับได้แต่ว่า มันเกิดอาการ หม้อน้ำรั่ว
Okay.
เครื่องมันก็เลยฮีทไปนะครับ ก็ว่าจะมาปั้นใหม่ มาทำความสะอาดใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ดูเครื่องก่อนนะครับ ก็วางเครื่องเป็น D17 นะครับ
Okay.
ผมได้ถอดหม้อน้ำออกไปแล้ว โปรเจกต์ใหม่ผมนะครับ ก็รื้อชุดหน้าออก ดูรอบๆรถก็ขับได้ปกติแต่ว่า จะเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่นะครับ ก็ว่าจะเก็บงานรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้ไป
Okay.
อาจจะทำสีในอนาคตนะครับ เป็นโปรเจกต์ใหม่ผม ก็ฝากติดตามด้วย ครับ คันนี้ ยาวๆเลย นะครับรถขับได้ปกติ จะมาแต่งซิ่งกันนะครับ D17 ตัวนี้ก็คอยเสียหนึ่งตัว เปลี่ยนคอย เปลี่ยนหม้อน้ำ เปลี่ยนสายหม้อน้ำใหม่ พัดลม เยอะหมดเยอะอยู่ครับ ก็ รอชมโปรเจกต์นี้ต่อไปนะครับ
Okay.
จะนานอยู่นะครับ โปรเจกต์นี้ก็ต้องใช้เวลาเก็บตังค์ซื้ออะไรแต่ละชิ้นนะครับ ผมก็จะอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับว่า ตัวนี้แต่งตัวไหนไปแล้วใส่ตัวไหนไปบ้าง ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Civic EG คันนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ